สวัสดีครับพวกเราบ้านกูเองแล้ววันนี้เราจะมาจีบสาวเกมเมอร์ โอเคแล้ววันนี้สาวเกมเมอร์ที่เราจะมาจีบนะครับก็คือแป้งบอยนะครับ mission ที่1เนี่ยคือ first impression โลกเราทุกวันนี้เราตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกมาเจอปุ๊บเราก็คัดเลยว่าคนนี้ได้ไม่ได้จากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนยังไม่ต้องรู้จักอะไรกันในตอนนี้นะครับเราจะมี1 2 3 4 5เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ ให้เขาแนะนำตัวเองก่อนอ้าวคนแรกครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับชื่อมอสครับผมรู้จักกันมาบ้างเล็กน้อยแล้วแต่ว่าก็เพิ่งเคยเจอ
ตัวเท่ากันเลยนี่
เชี่ยสูงกว่านิดนึงถ้าเกิดว่าอยากเล่นเกมก็ชวนได้
แนะนำตัวคนต่อไปครับ
คัปเปอร์ครับชอปเปอร์
คอปเปอร์
ชอปเปอร์
อ๋อชอปเปอร์
แล้วไงต่ออ่ะเหมือนใจพวก
อยากรู้จักต่อก็
โอ้ย
ไปทางนู้นทางนู้นไปทำ
สวัสดีครับชื่อไทม์ครับก็เป็นเกมเมอร์เหมือนกันถ้าชวนเล่นเกมก็ชวนได้เหมือนกันนะครับชอบดูเมะไหม
ชอบ
ชอบเหมือนกันนี่เราโอโทคุด้วยกัน
เราดูเมะเรื่องอะไร
ไททัน
ไททัน อ้าวไปตัวนู้นตัวนู้น
สวัสดีครับชื่อวิภูครับผมเป็นเกมเมอร์เหมือนกันครับโกหกบ่อยเกมบ่อย
แปลว่ามีความเสือผู้หญิงเพราะว่าเขาบอกเขาเกมบ่อย
ตายแล้วมีแต่แย่กับแย่
ไปนู่นดีกว่าว่ะ
สวัสดีครับแคนครับเป็นเพื่อนกับทุกคน
คือเป็นคน friendly เป็นคน friendly เรียบร้อยน่ารักตอนนี้เราได้เห็นทัศนคติของแต่ละคนนะครับเราต้องคัดออก2คนชี้เลยครับ แคนออกครับ
เหตุผล
เขาไม่จีบ
ใช่เขาดูแบบว่าให้เราเข้าหามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเราขี้เกียจเราอยากนั่งเล่นเกมมากกว่าอยากให้คนแบบเข้าหาเรามากกว่าอีกหนึ่งคนละครับที่จะเอาออก วิภูนะครับโอ้ เป็นครั้งแรกที่วิภูตกรอบนะครับโอ้โห ปกติตัวนี้นี่คือเข้า2คนสุดท้ายตลอด
จริงเหรอ
ปกติเขามาเป็นมุกครั้งนี้เขาไม่มีมุกไงคนเข้ารอบในรอบนี้ก็คือมีมอสมีทามีเปอร์นะครับ
คุณแคนรู้สึกยังไงบ้างครับที่
เสียใจเสียใจเสียใจอยากเจอคนเก่งๆเล่นเกมเก่งๆบ้างแต่แบบตัดง่ายไปหน่อยกะจะไปจีบรอบลึกๆไง
รู้สึกไงบ้างครับที่โดนคัดออกรอบแรกหลังจากที่เขาไม่เคยตกรอบแรกมาก่อนเลย
ผมว่าผมคบเพื่อนผิดครับ
ว่ามึงเชื่อไอ้แคนเยอะเกิน
ไปตามคำสั่งเพื่อนเยอะเกินฮะผมไม่เป็นตัวของตัวเอง ในครั้งหน้าผมจะกลับมาแก้ตัวใหม่
ไหนลองเป็นตัวของตัวเองให้ดูหน่อยครับ
ไว้รอดูครั้งหน้าแล้วกันครับ
อ้าวรอบต่อไปนะครับมัดใจในแรกพบนะครับ Mission นี้คือมัดใจในแรกพบนะครับ เราจะมีเวลาทั้งหมด 5 นาทีในการที่จะรู้จักแป้งบอยนะครับ แล้วก็สื่อสารกันให้ได้มากที่สุดเพื่อจะมัดใจแป้งบอยให้ได้นะครับ 3 2 1 ไปเริ่ม
เห็นเราใส่เสื้อแมวมาเราเลี้ยงแมวด้วยปะ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องแมวแล้วมันเข้าเรื่องแมวสัตว์เลี้ยง
เราเลี้ยงแมวกี่ตัว
ตอนนี้มี5ตัว
ทำไมเราถึงชอบแมว
มันน่ารักมันสงบมันไม่เสียงดังด้วย
มึงก็เลี้ยงแมวนี่ชื่อไอ้หลงอ่ะ
ตายไปแล้วหลงอ่ะ
เอาตัวตอนนี้เหลืออยู่กี่ตัว
เหลือ2ตัว
อ๋อเลี้ยงแมวด้วยเหรอคะแมวชื่ออะไรบ้าง
ใช่
เลี้ยงแมวเหมือนกันเลี้ยงแมวเหมือนกันเอา
ศักดากับซูชิศักดาเพราะว่ามันชอบทำลายข้าวของที่บ้าน
อ๋อ ส่วนซูชินี่คือ
นาชอบกินเขาเอามาเขาก็เลยตั้งชื่อว่าซูชิอะไรเงี้ยแล้วถุงเท้าเราน่ารักนะอันนี้เป็นหมาใช่ไหมลายหมา
อันนี้หยิบสุ่มมาในตู้ที่บ้าน
อ๋อคิดว่าแบบใส่มาคู่กับเสื้ออะไรเงี้ย
ไม่เลยหยิบสุ่มมา
เราชอบคนที่โตกว่าหรือว่าอายุเท่ากัน
ชอบคนที่โตกว่าจริงๆอายุเท่ากันก็ได้แต่ว่าอยากได้คนที่ความคิดโตกว่า
เราคิดยังไงกับคนสักบ้างสักระเบิดหูเจาะอะไรเงี้ย
อุ้ยหนูก็สัก ไง
แปลว่าอะไรเราสักมีความหมายไหม
จากหนัง Stranger Things นางเอกเนี่ยเขาเป็นหมายเลข11ใช่คือเป็นนางเอกเป็นตัวทดลองหมายเลข11แล้วทีนี้ก็เลยอยากเป็น12มา12เนี่ยตรงกับวันเกิด
เรา อ๋อเกิดวันที่12
ใช่ ใช่
เดือนอะไรครับ
เมษาค่ะเพิ่ง
เมษาเอ้ยเกิดเดือนเดียวกัน
โอ้โหเนื้อคู่เดือนเดียว
เราเกิดบ้านเราเกิดเมษาทั้งบ้านเลย
จริงเหรออันนี้เกิดวันที่เท่าไหร่
ใช่ เกิดวันที่1
โอ้
เป็นเกมเมอร์เนี่ย stream เกมเราชอบกินอะไรสั่งอะไรมากิน
ชอบกินโค้กเป็นหลักน้ำอัดลมต้องกินน้ำอัดลมต้องมีคู่กันแล้วก็เป็นพวกไก่ทอดพิซซ่าอะไรพวกนี้ก็ชอบ
อยากได้ยินเสียงแบบไอเสียงไม้แตกอะขอทำให้ดูทีได้ปะ
เสียงไม่แตกเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เย้ ไอ้เชี่ยเลยวะแล้วมันย่าใส่หน้า ไม่ย่าใส่กล้องย่าใส่หน้าไอ้สัสแล้วมึงรู้สึกยังไงวะ
เออก็ดีก็ดี
เพื่อขอเราขอเป็นประโยคเป็นประโยคอย่าง
แบบชื่อเราก็ได้ชอปเปอร์เป็นเสียงนี้ได้ปะ
เอาเรามีประโยคคุยกันวันนี้ค่ะช็อปเปอร์เอา
สวัสดีค่ะชอปเปอร์
ตอบเพื่อตอบกลับเพื่อตอบ
สวัสดีครับ
แป้งบอย เย้ และคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยยาแก้ไอนะครับนี่เดี๋ยวตัดซีนนี้ไปขายก่อนเลยนะ
แล้วถ้าเดทแรกเราอยากไปไหนดูหนังได้ไหมหรือว่ากินข้าว
ชอบดูหนังที่บ้านมากกว่าเป็นคนดูโรงหนังแล้วแบบไมเกรนขึ้นชอบไปแบบเล่นเกมด้วยกันแบบว่าพอกันแล้วก็เล่นเกมก็ชอบเหมือนกันใช่หรือออกไปกินข้าวอะไรที่มันง่าย
อ่า อ๋อ แล้วถ้าสมมุติว่าเราชวนไปกินข้าวดูหนังอะไรเงี้ยเราจะไปไหม
ๆก็ไปนะถ้ามันแบบเดินทางโอเคอะไรอย่างงี้ขับรถได้ก็ชอบ
เอาหมดเวลานะครับ มาสิ่งที่เขามีให้ได้เนี่ยก็คือว่าอย่างหนึ่งคือเป็นเนื้อคู่เพราะว่าเกิดเดือนเดียวกันครอบครัวเขาก็คือเป็นเมษาทั้งบ้านเลยเข้าไปคนนึงก็จะกลายเป็นครอบครัวเมษาโอ้โห เป็นไงเป็นไง โอ้โห ตัวหลังดิ้นแล้วโอ้โหเป็นไงครอบครัวเดือนเมษาเรื่องที่สองคือเลี้ยงแมวเหมือนกันโอ้โหใจเขาใจเราคนรักสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะ
นี่สักแมวไว้ด้วยสักแมวไว้ด้วย
อุ้ยน่ารัก
นี่ สักแมวด้วยเรื่องที่3คือเรื่องของรอยสักนะแป้งบอยเขาสักเล็กๆน้อยๆนี่กูมีให้เยอะเลยนะ ถ้าวันไหนแต่แป้งบอยรู้สึกว่าโอ้โหไม่อยากสักบนร่างกายตัวเองไปสักบนร่างกายมันก็ได้นะ <laughs> จับเวลา
เอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชอบกินพิซซ่าใช่ไหมแต่แบบส่วนใหญ่จะสั่งมาเหรอ
สั่งมากินที่บ้านสะดวกกว่า
ชอบแบรนด์อะไรครับ
พิซซ่าคงปนีค่ะ
ถ้าปกติก็คือเราจะกินทุกมื้อเลยไหมไก่ทอดใช่ป่ะพิซซ่าอะไรเงี้ย
ก็พยายามจะไม่ทุกมื้อเพราะว่ามันไม่ค่อยดีต่อร่างกายก็พยายามกินอาหารดีๆแบบควบคู่ด้วย
ตอนนี้ติดเกมอะไรนะ Roblox
เพิ่งเล่นไปเมื่อคืนก็คือ Crime Scene Cleaner ทำความสะอาดในเหตุการณ์ฆาตกรรม
ล่าสุดเราเห็นเรามีติดเกมนี้ไว้เกมขายยาเคยเห็นปะ
Schedule ใช่ไหม
ใช่ Schedule One
อ๋อเล่นเหมือนกันอันนี้ก็เพลินเล่นเพลิน
สนุกปกติดูเมะไหมฮะ
โอ้ไม่ได้ดูนานแล้วแต่ว่าถ้าติดมากๆเลยคือไททัน
ไททันคือด้วยความรู้สึกเราอะไอตัวพวกการ์ตูนหรืออนิเมะตอนเด็กเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งของเด็กแต่พอเราไปเจอแบบพวกอนาเธอร์อย่างเงี้ยที่แบบแม่งตายเลือดสาดหูชอบใจเลยหรือแบบ
อ๋อ
มิไรนิกิรู้จักไหม
อืม
อาจจะเก่าไปนิดนึงโทษที อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเราเคยคิดอยากลองพากย์พวกเมะอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เคยลองพากย์นรกอยู่ตลกดีพากย์ Spy Family
ลองพากย์ให้ดูอันหนึ่งได้ไหม
เอาพากย์แบบดีๆหรืออะไร
เอาดีๆเอาเป็นรุ่นในช่องเราจะเรียกนะปันปันเหรอใช่ไหม
อ๋ออีกคนนึงใช่ไหม
อีกคนนึง
ปันปันใช่
เดี๋ยวเปลี่ยนแต่ถ้าเมื่อกี้จะเป็นแป้งบอยใช่ไหม
ใช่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 
ASMR กินขนมกรอบๆกับแขกรับเชิญพิเศษน้องปันปันนั่นเอง สวัสดีค่ะ
โอ้นี่รู้เรื่องนะเนี่ยรู้ลึกนะเนี่ยดูจริงดูจริงโอ้โห
เฮ้ยรู้ลึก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  แบบนี้ฉันจะได้ห้องของฉันคืนจะได้ชีวิตฉันคืนแล้วอะไรประมาณนี้ที่
แล้วเราเป็นตัวผู้ชายเป็นละครผู้ชายต่อ
ชีวิตของเธอเนี่ยเหรอชีวิตแบบไหนกัน
เอานี้คือเขาได้ห้องเขาคืนแล้วเรายังไง
ถ้าเธออยากได้ห้องของเธอคืนแล้วก็เธอจะต้องเอาชนะฉันให้ได้ก่อน
ไม่เฮ้ยโอ้โหอันนี้อีกร่างหนึ่งมา
อันนี้ใครแกเป็นใครกัน
อะไรไม่ให้ โอเคหมดเวลาครับไทม์นะครับมีเรื่องที่ซิงก์กันเนี่ยคือเรื่องเฮ้ยชอบในการพากย์เสียงเหมือนกันเพราะว่าคนเนี้ยเขาแบบเฮ้ยไปเวิร์กช็อปในการพากย์เสียงนะไอ้ไทม์เนี่ย
โอ
ใช่ใช่ใช่
้
เอาไปต่อครับคนสุดท้ายนะครับมอสนะครับเป็นคนที่ไม่ยอมเอาแขนเนี่ยเข้าไปในแขนเสื้อไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ
เพื่อให้คนถามว่าแขนเป็นไรอ่ะจะได้แขนเป็นฟอร์
เอาแล้วน้องเพื่อนเอาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมคุยกับกล้องก่อนพี่ปิงถ้าดูคลิปนี้ผมจีบน้องพี่นะเว้ย
เอาแล้ว
อ่ะอยากรู้ว่าเกมแรกที่แป้งเล่นเลยเนี่ยเล่นเกมอะไร
ที่เล่นจริงๆออนไลน์ได้คือ Audition ใช่แล้วก็เป็น Minecraft ที่ปิงพาเล่นนี่แหละ
Audition แล้วเกมแรกที่แบบว่าเริ่มทำ YouTube เลยเนี่ยเกมอะไรอ่ะ
Minecraft
Minecraft
ใช่
นี่ก็ชอบเล่น Minecraft เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ไว้สร้างบ้านด้วยกันไหมแบบบ้านของเราสองคน
เอาบ้านของเราสองคน
เฮ้ยนอนก็ชอบเล่น Minecraft นี่
ชอบเดี๋ยวผมไปอยู่บ้านข้างๆครับ
อ้าวแล้วแขนเป็นไรนะพี่
เอาแขนเป็นฟองของแฟน เอา
เรารู้สึกว่าเราชอบที่แป้งอ่ะเป็นคนที่แบบ match กับ freak เรามากเลย
จริงเหรอ
ใช่ความที่แบบว่าอาจจะน่ารักก็ได้ตลกเพี้ยนอะไรเงี้ยก็ได้เพราะว่าเราเป็นแนวเดียวกันอะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าแบบว่าอยากได้คนที่แบบสไตล์เดียวกันแนวเดียวกันไปเล่นเกมด้วยกันอะไรเงี้ยก็ชวนได้
อืมอืมอืม อืม อื
แบบ
ม
เรา stream เกมได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็ stream เกมเหมือนกันเพราะฉะนั้นคน
อ๋ อ
stream เกมเขาจะมี energy เดียวกันก็คือแบบการ entertain
ไอ้มึงมองใครวะมองเอาตรงนี้เอา
เคยไปดูอยู่
มาดูด้วยเหรอ
เรา stream เกม
และอยากรู้ว่าแบบเวลาทำคอนเทนต์ ASMR อะไรเงี้ยแหกปากอ่ะขอหนึ่งคำเรียกชื่อพี่ปิงก็ได้อะ
ไอ้แป้ง
สนใจรับคนไปแหกปากแทนไหม
โอ้
นี่ไง save เขาไงให้เขาแบบว่าสบายคอมากขึ้น
เป็นห่วงเป็น
เป็นห่วงใช่กลัวเขาคอพังวันนี้มันอาจจะยังไม่เจ็บ
นี้ต้องลองทำให้ดูนะ
ให้พูดว่าอะไร
ให้พูดชื่อปิงกัน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
พี่ปิง นี่เห็นไหม
หมดเวลาครับอันนี้เรียกได้ว่าแบบรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะเขาบอกว่าโอ้โหนี่คือสเปคเลยคนนี้
สเปค
สเปคเลยนะตอนนี้นะครับมี choice ตัวเลือก3ตัวนะครับก็คือไอ้ด้วนนะ แล้วก็ไอ้เสื้อน้ำเงินนี่แล้วก็ไอ้ไม่มีติ่งหูมี3คนนี้1คนที่แป้งบอยคัดออกไม่เอาเป็นแฟนคือไทม์นะครับ โอ้ นั่นหมายความว่านี่คือครั้งแรกที่มอสเข้ารอบสุดท้ายนะครับ บารมีคนรู้จักนะเอาขอเหตุผลครับทำไมคัดไทม์ออกครับ
อาจจะเพราะว่าสไตล์ความชอบบางอย่างอาจจะไม่ตรงกันขนาดนั้นอะไรแบบนี้
ความชอบนั้นก็คือ
จะเป็นพวกแบบเล่นเกมหรือว่าการคุยอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้คลิกกันมาก
ยังไม่ได้ match นะ
คือเหมือนเขามีสไตล์เป็นของตัวเองเราก็มีของตัวเอง
โอเคแบบพวกการ์ตูนบางอย่างอะไรที่บอกที่ถึงแม้จะเป็นอนิเมะเหมือนกันแต่ว่าช่องที่ดูอาจจะแตกต่างกันแต่2ตัวนี้ก็คือยังได้อยู่
ได้
นะโอเคขอบคุณแป้งบอยหน่อยเร็ว2คน
ขอบคุณครับ
นะโลกทุกวันนี้นะจีบผู้หญิงยากนะถ้าใครให้โอกาสเราต้องขอบคุณเขานะรอบต่อไปเนี่ยเข้าสู่รอบที่3นะครับ mission ที่3นั่นก็คือรู้ใจแค่ไหนนะจากที่คุยกับแป้งบอยไปแล้วเนี่ยคนละ5 ทีเนี่ยเราจะเอาข้อมูลนั้นเนี่ยไปซื้อของให้แป้งบอยเราจะตัดสินคนสุดท้ายเลยว่าคนไหนเนี่ยรู้ใจแป้งบอยมากที่สุดนะครับ
ก็คนเรามีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับแต่อยากให้ทุกคนจำไว้ผม2แชมป์แล้วนะครับเฮ้ย
ตอนที่ผมอยู่เนี่ยนะผมจะไปเซ็นทรัล ผมมีอีกไอเดียหนึ่งขึ้นมาแวบขึ้นมาเมื่อกี้คือว่าจะไปดูร้านการ์ตูนเป็นตัวแทนของ ผมให้เขาไปเลยอะไรอย่างนี้
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะครับสิ่งที่คิดว่าจะซื้อเลยนะก็คือพิซซ่าคอมพานีแป้งบอยบอกว่าชอบสีเขียวนะดูว่าผมเจอใคร คู่แข่งผมมาแล้วหนีก่อนดีกว่า
ผมบอกว่าชอบ Attack on Titan ใช่ไหมนี่ผมก็เลยซื้อ box set special ให้ไปเลยบอกว่า ต้องซื้อเล่ม4ถึงจะได้กล่องซึ่งมันพิเศษกว่าเพราะมันมีกล่อง
คืองี้คือผมเพิ่งรู้ว่าที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมันไม่มีพิซซ่าคอมพานีเว้ยผมได้ยินว่าแป้งบอยชอบกินพวกของทอดพวกไก่ทอดอะไรอย่างงี้นี่ มาบอนชอน
ว่าจะซื้อโค้กไปฝาก นี่ มัมหมีสายคอนเทนต์เป็นไง
นี่ฮะก็จะเป็นลูกอมแก้เจ็บคอเนาะผมไม่รู้จะซื้ออะไรดีวะแต่เดี๋ยวจะเดินสแปมหาแถวนี้นะฮะ cleansing สีฟ้าแล้วกันซึ่งไม่รู้ซื้อทำไมก็แค่บอกว่าอยากให้เขาดูแลตัวเองหน่อยเพราะว่าการ stream มันอดหลับอดนอนใช่ป่ะแล้วการ take care skincare ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นผมห่วงใยเขาไง
แพ็คซะหน่อยดีกว่าเพราะผมมาไอ้มอสแม่งรู้ว่าผมอะ เอาอะไรไปเราใส่นี่อุ้ยพี่เขาไม่ช่วยด้วยขอบคุณมากครับ
และตอนนี้ผู้เข้ารอบทั้งสองคนก็ได้ซื้อของมาแล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งสองคนเนี่ยจะซื้ออะไรมาเริ่มใครก่อนดีสองคนนี้
ผมเอง
โอเคโอเคไหนโอ้นี่ดูก่อนนะครับอันนี้คือเป็นซูชิซีชูหรือเปล่า อย่างแรกคือเป็นบอนชอนนะครับ
ไก่ทอดบอนชอนนะ
ไหนดูซิกูเสียตังค์เท่าไหร่200 200ได้อยู่ได้อยู่ดูว่ามีอะไรตุกติกหรือเปล่า ก็คือไก่จริง
<laughs> นี่ไก่แท้แน่นอน
เพราะว่าฟังจากเนื้อเรื่องของเขาใช่ไหมว่าเขาเนี่ยชอบกินไก่ทอด
จริงๆผมจะซื้อเป็นพิซซ่าคอมพานีให้แต่ว่าที่เซนลาดไม่มีก็เลยคิดว่าเอาเป็นไก่ทอดแล้วกันเพราะเขาก็ชอบกินไก่ทอดเหมือนกัน
อือฮึ อ๋อ แล้วปกติกินไก่ทอดบอนชอนหรือ KFC
กินหมดเลย
ได้หมดเลยนี่คือแบบรู้ใจรู้ใจนี่เรื่องเจ็บคอใช่ไหม
นี่ใช่เขาเพิ่งใช้เสียงไปวันนี้แล้วเขาจะกลับไปเล่นเกม
ปกติเราต้องกินยาแก้เจ็บคอไหม
ไม่เคยกินเลย
จริงเหรอเฮ้ยเสียงเราไม่พังบ้างเลยเหรอ
วันนี้อาจจะได้กินละนะ
วันนี้จะได้กินแล้ว
โอเคอย่างสุดท้ายนี่คืออะไรอ่ะ
ตอนแรกกะจะซื้อเป็นพวกแบบตุ๊กตาแมวให้แต่ว่าเวลามันกระชั้นชิดแล้วทีเนี้ยผมซื้อตรงนี้เสร็จปุ๊บมันอยู่ใกล้โซนเครื่องสำอางพอดีก็เลยคิดว่าอ่ะหนึ่งมีของกินตอนเล่นเกมแล้วบำรุงคอตอนแหกปากแล้วเราต้องดูแลผิวกายหน่อยเพราะว่าออกอีเวนต์ออกงานอะไรอย่างงี้นี่ก็เลยเป็น cleansing
แล้วออกอีเวนต์ไหมหรือว่าออกออนไลน์อย่างเดียว
มีออกอีเวนต์ด้วยค่ะ
โอเคนี่คือแบบว่าไม่ได้เป็นของที่แบบว่าเวอร์วังอลังการอะไรแต่ว่าเป็นของที่ได้ใช้จริงๆทั้งหมดมูลค่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
มูลค่าทั้งหมด429 บาทครับ
โอเคไม่เกินงบไม่เกินงบ
ไม่เกินงบเอ๊
มาต่อครับ นี่ไลบอนเอฟมาเลย
นี่
ไลบอนเอฟมาเลย
ให้เขาเปิดให้เขาเปิด
อ๋อให้เปิดด้วย
แป้งบอยนะแล้วก่อนเปิดเราคิดว่าคืออะไรกล่องคือไลบอนเอฟเราคิดว่าข้างในน่าจะคืออะไร
มะนาวมั้งพี่ไม่รู้อ่ะ
มะนาว เราลองจากน้ำหนักก่อน
เฮ้ยเป็นงั้นได้ไงวะ
เฮ้ยหนัก
อุ้ยหนักนะ
เอ้ย
เปิดเลย
ฟืบ เป็นไง
อุ้ย
นี่คือของข้างใน
อู้
นี่อย่างแรกเป็นโค้ก
โค้ก
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเขาชอบกินโค้กไงเขาบอกว่ากินตลอดมีประจำก็เลยนี่แล้วก็นี่สายคอนเทนต์ก็เลยซื้อมาให้สายคอนเทนต์ซื้อมาให้
เขาบอก อ้าว โอ้โหเอางี้นะโค้กเข้ากูเหอะนี่มันขนาดนี้แล้วเขียนคำว่าสายคอนเทนต์เลย
สาย แล้วก็เป็นเขาเป็นคนตลกไงใส่เฮฮาด้วยก็เลย
โหอันนี้คือแบบว่าเลือกมาอย่างดีนะอันตะกี้คือแค่ไก่ตะกี้คือแค่ชอบกินไก่แต่นี่คือชอบกินโค้กไม่พอแต่ว่าเป็นสายคอนเทนต์ด้วย
ใช่หาเงิ
เอาละอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเขาชอบดูไททันใช่ไหม
โอ้โห
เราก็เลย่
นี
ไปซื้อเป็นแบบแพ็คไททัน box set
โอ
แบบว่าอะไรวะ
้
full color edition มาให้ แล้วมันเป็น limited เพราะว่า1ถึง3หาซื้อได้ทั่วไปแต่ว่า4เขาจะแถม box set มาให้
โอเคโอเคอ๋อคือเป็นแบบว่าซื้อกล่องแล้วก็ให้มาแค่เล่มเดียวแล้วเราไปซื้อ1 2 3เอาเองตอนพูดเรื่องอนิเมะพูดอยู่เรื่องเดียวคือไททันไททันแปลว่าเราชอบเรื่องจริงๆ
ใช่ ใช่ ก็เลย
ใช่ใช่อันนี้ยังไม่มี
แล้วเรามีมังงะที่บ้านไหม
เหมือนจะมีค่ะแต่ว่าไม่เคยมีแบบของ box set อย่างนี้มาก่อนเลยใช่
เป็นกล่องเลย เนี่ยกูยังอยากได้เองเลย <laughs> ตังกูด้วยเนี่ยเอาจริงแล้วทั้งสองคนเนี่ยมาในธีมเดียวกันก็คือเป็นธีมของที่จำเป็นต่อเขาที่เขาบอกว่าเขาชอบกินใช่ไหมอันนี้มูลค่าเท่าไหร่มูลค่าเท่าไหร่
428 บาท
ก็ต้องดูว่าในมุมมองของเราเนี่ยเวลาที่เราจะได้ของขวัญจากผู้ชายเนี่ยเรามองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญระหว่างการกินได้จริงๆจังๆเลยในชีวิตจริงกับของขวัญที่มันสามารถเก็บได้ต่อ
อืม
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเขาจะดึงอะไรมาจากเราได้มันต้องรวมทั้ง3เกมนะรูปลักษณ์รวมเรื่องการพูดจาด้วยอะไรอย่างนี้นะมายืนนี่เลยแป้งบอยต้องเลือก1คนในการที่คนแบบนี้แหละจะสามารถจีบเราติดได้คนนั้นก็คือ เอ้า
พี่ชอปเปอร์ค่ะ
คือ พี่ชอปเปอร์นะครับ มันดีใจมากเลยถ่ายมา4 EP เขาเข้าชิงที่2เนี่ย3 EP แล้ว
โอ้
เอ้ยโอ้โห
ไทม์ค่ะ
มีภูค่ะมีภูค่ะ
ในที่สุด EP นี้เขาก็ได้เป็นผู้ชนะนะครับ
เย้
ขอเหตุผลหน่อยครับขอเหตุผลหน่อย
จากที่คุยตั้งแต่รอบที่2ไปเนี่ยคือรู้สึกว่าพี่เขามีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เขาเป็นคนที่พยายามที่จะอยากรู้จักเราจริงๆอะไรพวกนี้แล้วก็ถามเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางคนอาจจะไม่ได้ถามอะไรแบบนี้
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องอะไร
อาจจะเป็นเรื่องจุกจิกเรื่องแบบการกินหรือว่าเรื่องของแมวหรือสิ่งที่ชอบเล็กๆน้อยๆใช่สังเกตนู่นนี่นั่นแล้วก็ถามถึงว่าเขาชอบคนแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ถามมุมมองเรากลับด้วย
แบบสังเกตจากลายเสื้อสังเกตจากลายถุงเท้า ไม่ใช่ถามแค่ว่าถ้าเกิดจะไปกินข้าวเนี่ยจะให้เราไปด้วยไหม <laughs> จะไปกับเราไหม <laughs> เขาถามแบบรายละเอียดของเราว่าเราชอบอะไรจริงๆ
ใช่เขาถามทัศนคติของเราด้วยใช่
โอเคโอเค
ใช่แล้วก็ตอนที่เขาแล้วก็ส่วนตัวก็คือเป็นคนที่ชอบสิ่งของที่แบบมันเก็บได้เป็นคุณค่าทางจิตใจจริงๆชอบทั้งสองอย่างเลยแบบชอบทั้งสองคนกับที่แบบว่าซื้อมาให้เลย
โอเค อ่าฮะ ก็คือชอบทั้งสองคนแต่มีหนึ่งคนเนี่ยเป็นการพูดเพื่อรักษาน้ำใจหนึ่งในสองคน <laughs> คือจริงเอาคนเดียวแต่คนนึงเนี่ยพูดเพื่อรักษาน้ำใจก็เลยบอกว่าชอบสองคนเนาะ โอเค เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเอานะเข้าทางนี้เข้าทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวกูออกไปตามก่อน อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออใช่
แต่ทีนี้ก็คือเขาเลือกอันนั้นอ่ะงั้นไก่ก็
ไก่ก็เป็นของเราไงเอ๊กินไก่กันวันนี้บ้านกูเองรายการจีบ <laughs> ขอลาไปก่อน นี่ชื่อรายการเราเคาะแล้วนี่คือชื่อรายการว่าจีบ
แม่งชื่อโคตรง่ายเลย
เอางั้นวันนี้บ้านกูเองรายการจีบก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องบ้านกูเองด้วยสมัครสมาชิกนะครับ50 บาทมี merchandise มากมายเหล่านี้แล้วก็แจกช่องทางการติดตามของตัวเองหน่อยครับ
YouTube แป้งบอย TikTok แล้วก็แป้งบอยอะไรวะเนี่ย
เอา
พูด
เอาอีกทีเอา
YouTube TikTok Facebook IG ทุกอย่างแป้งบอยหมดเลยค่ะ PANGBOYZ ค่ะ
โอเค
แป้งบอยซูเปอร์เกิร์ลเฮ
เย้้